บนแต่พื้นเท้าขึ้นมา
Adho
Kesāmatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป
Tacapariyanto
มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ Atthi imasmiṃ kāye มีอยู่ในกายนี้ Kesā คือผมทั้งหลาย Lomā คือขนทั้งหลาย Nakhā คือเล็บทั้งหลาย Dantā คือฟันทั้งหลาย
Taco คือหนัง Maṃsaṃ คือเนื้อ Nahārū คือเอ็นทั้งหลาย Aṭṭhī คือกระดูกทั้งหลาย Aṭṭhimiñjaṃ เยื่อในกระดูก Vakkaṃ ม้าม Hadayaṃ หัวใจ
Yakanaṃ ตับ Kilomakaṃ พังผืด Pihakaṃ ไต Papphāsaṃ ปอด Antaṃ ไส้ใหญ่ Antaguṇaṃ ไส้น้อย Udariyaṃ อาหารใหม่ Karīsaṃ อาหารเก่า Matthake matthaluṅgaṃ เยื่อในสมองศีรษะ Pittaṃ น้ำดี Semhaṃ น้ำเสลด Pubbo น้ำเหลือง Lohitaṃ น้ำเลือด
Sedo น้ำเหงื่อ Medo
น้ำมันข้น Assu
น้ำตา
Vasā น้ำมันเหลว Kheḷo น้ำลาย Siṅghāṇikā น้ำมูตร Lasikā น้ำไขข้อ Muttaṃ น้ำมูตร
Evamayaṃ me kāyo กายของเรามีอย่าง
นี้ Uddhaṃ pādatalā เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา Adho kesāmatthakā เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป Tacapariyanto มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ Pūro nānappakārassa asucino เต็มไปด้วยของไม่สะอาด
มีประการต่างๆ อย่างนี้แล